สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในรายการของ Riw รีวิวของอีกแล้ววันนี้ก็จะมารีวิวคอร์สเรียนภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ เป็นคอร์สที่ทุกคนเนี่ยขอมาแล้วก็แทบจะไม่ได้มีใครรีวิวเลยนะคะตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Engnow นั่นเองนะคะเออ Engnow Engnow เนี่ยริวเรียนมานะคะแล้วริวก็เลยอยากจะมาเชิญชวน คือราคาตัวเนี้ยเทียบเท่ากับ Eng Breaking เลยนะคะเออนะคะ ตัวเนี้ยราคาเทียบเท่ากับตัวที่ริวเคยรีวิวไปเลยนะคะริวจะไม่พาดพิงอะไรมากมายนะคะ ก็อย่าลืมไปดูคลิปที่ริวเรียนภาษาอังกฤษ Eng Break ด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูกันเลยนะคะว่าคอร์สตัว Engnow เนี่ยมันดียังไง คือองค์ประกอบเนี่ยเยอะมากตัว Engnow เนี่ยเป็นแบบฉบับเรียนออนไลน์เพราะการเรียนการสอนเนี่ยค่อนข้างครอบคลุม ก็คือจะมีการเรียนแบบ สาม องค์ประกอบนะคะสามองค์ประกอบที่เราเรียนนะคะก็จะเป็นการปูพื้นฐานนะคะการปูพื้นฐานเนี่ยเป็นหลักเลย อันที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องของการออกเสียงให้มันปังให้มันเป๊ะให้มันเลิศและอันสุดท้ายคือการสอบ การติวพิชิตข้อสอบต่างๆของภาษาอังกฤษ โทอิก โทเอล มันช่วยให้เราเนี่ยเก่งขึ้น และการพิชิตข้อสอบเนี่ยมันอยู่ในคอร์สปูพื้นฐานในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะแล้วก็ค่อย up level ไป และตัวนี้เนี่ยคอร์สต่างๆพวกนี้เนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้เลิศเลย ออกเสียงออกเสียงได้ถูกต้องคำศัพท์ต่างๆก็ได้ คือได้หมดเลยการออกเสียงได้คำศัพท์ด้วยนะคะเรื่องของเอกสารการติวเนี่ยมันไม่มีมาให้นะคะ คือจริงๆอันนี้ก็คือเป็นข้อพิจารณาที่ริวอยากให้เขาแถมมาให้ ไม่ไม่เชิงต้องแถมหรอกอาจจะต้องแบบ up ราคาขึ้นอะไรอย่างนี้ เพราะว่าคือไม่รู้ว่าริวมีหรือเขาเขามีให้หรือเปล่านะ แต่ว่าสำหรับริวเนี่ยตัวที่ริวได้มาเนี่ยไม่ได้มีมาให้ แต่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟล์นะคะ เป็นไฟล์ต่างๆให้เลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ไฟล์ปริ้นออกมา ซึ่งสำหรับริวเนี่ยถามว่าปริ้นได้ไหมปริ้นได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าไฟล์เนี่ยมันมีหลายหน้ามาก มันก็เลยอาจจะเปลืองเงินนะ แล้วก็เปลืองหมึกเปลืองอะไรต่างๆ แต่สำหรับใครที่มี iPad อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถใช้ Good Note นะคะในการใช้วาดอะไรเขียนอะไรต่างๆ จดต่างๆ เลคเชอร์ได้ตามคลิปวิดีโออะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลย แต่สำหรับใครที่แบบว่าเออไม่มี iPad ไม่มีเครื่องปริ้นก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะสำหรับเราอาจจะต้องแบบว่าไม่มีเอกสารการประกอบ แล้วก็นั่งฟังไป อาจจะไม่ได้ความรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็น่าจะได้เรื่องของความรู้เล็กๆน้อยๆไปนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดีมาก อันนี้ก็คือเป็นข้อติพิจารณานิดนึงนะคะ โอเค ไปดูกันเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาของคอร์สเนี่ยเป็นซื้อหนึ่งแถมสองฟรีนะคะ ซื้อหนึ่งแถมสองฟรีปกติราคา แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่เหลือเท่าไหร่ ทุกคนให้เดาสิ ทุกคนว่าเหลือเท่าไหร่อ่ะ สามพัน ไม่ใช่ สามพัน ไม่ใช่ค่ะ สี่พัน ไม่ใช่ ห หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เลิศ ได้ สาม คอร์สที่มันดี ที่สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดสนทนาหรือว่าการออกเสียงหรือว่าเอาไปทำข้อสอบเอาไปเรียนเอาไปอะไร มันใช้ได้หมดเลยนะคะทุกคน แล้วไอ้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะขึ้นสไลด์ต่างๆให้ทุกคนดูเลยนะคะแล้วก็หรือก็จะเป็นองค์ประกอบของเสียงนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะ พันสี่ร้อยเก้าสิบนะคะก็จะได้มีที่ปรึกษานะคะหนึ่งปีนะคะบอกก่อนนะคอร์สตัวนี้หนึ่งปีนะคะ Eng Book นะคะ Eng Book Electronics นะคะจำศัพท์ไวยากรณ์เนี่ย ก็มีมาให้ จะส่งทางอีเมลนะคะอีเมลปึ๊บปึ๊บปึ๊บพวกรหัสผ่านการเข้าแอปพลิเคชัน การเข้าเว็บไซต์ เขาจะส่งทางให้ Gmail นะคะแล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถทักไลน์หาได้ และตอบค่อนข้างไวนะคะไม่มีการหยิ่งไม่มีการอ่านไม่ตอบค่อนข้างเลิศนะคะอ่ะแล้วก็จะมี Line แอดที่ช่วย support นะคะในการที่จะช่วยสนทนาช่วยเหลือต่างๆคำศัพท์ที่ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดีมากนะคะเหมือนมีแบบครูประจำตัวที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจสามารถเรียนซ้ำได้นะคะสามารถเลือกเวลาเรียนได้ตามสะดวก ทดสอบรายสัปดาห์ มีอาจารย์ให้คำแนะนำหลังการทดสอบเสร็จ เลิศไหมสัปดาห์หนึ่งก็จะมีการทดสอบ แล้วถ้าการทดสอบเป็นยังไง อาจารย์ก็จะมาช่วยปรับแก้ไขให้ มันดีตรงนี้ คืนค่าสอบ โทอิค แปดร้อยห้าสิบ อ่า ถ้าสมคือเขาเหมือนว่าเขาจะมีการเกณฑ์การแบบว่าอะไรต่างๆ เนี่ยมานะคะแล้วก็จะมีการคืนค่าสอบ แปดร้อยห้าสิบ อะไรอย่างงี้ ให้เราไปสอบ โทอิค อะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะคะ จบคอร์สมีใบ cert ให้ เออ มีใบ cert ให้เอาไปแบบทำพึงทำ port ได้หมดเลย รับรองผลเรียนฟรีตลอดชีพ ก็คือว่ามันสามารถเอามาดูคลิปย้อนหลังได้นะคะหนึ่งตลอดชีพอะไรประมาณนั้นนะคะ สี่เหตุผลที่ใช้จาก Engnow นะคะหนึ่งเลยนะคะราคาสมเหตุสมผลมันเกินคุ้มด้วยซ้ำไม่ใช่สมเหตุสมผลหรอกมันเกินด้วยซ้ำมันเกินคุ้มมาก บริการหลังการขายดีมากนะคะ เนื้อหาบทเรียนมีหลากหลาย แล้วก็รีวิวค่อนข้างแน่น ในอ่าในเว็บไซต์ของ Engnow เนี่ยจะมีการรีวิวนะเดี๋ยวเราจะค่อยๆรีวิวแยกไปสำหรับการที่รีวิวเรียนมานะการเรียนมาเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีเรื่องของ Advisor นะคะ Advisor ตัวนี้เนี่ยจะให้คำแนะนำนะคะ ตลอด หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีจุดเด่นของคอร์สนะคะก็คือมีบัญชีของตัวเองนะคะ เข้าเรียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะมันเป็นออนไลน์นะคะ ไม่เข้าใจสามารถทักถามครูได้นะคะ ขอคำปรึกษาด้านการเรียนต่อหรือการสอบได้หมดเลยนะคะปรึกษาได้ทุกเรื่องนะคะเกี่ยวกับการเรียน แล้วก็ครูผู้สอนเป็นติวเตอร์นิสิตจุฬาโดยตรง ระดับจุฬานะ มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ และต่อไปเรื่องของคอร์สเรียนกันบ้าง เริ่มจากคอร์สที่เป็นแบบ signature เลยนะคะคอร์สปูพื้นฐาน คอร์สปูพื้นฐานเนื้อหาเยอะมาก เราไม่สามารถพูดหมดได้ เราจะขึ้นให้รัวๆไป เริ่มจากนะคะตัวอย่างคอร์สปูพื้นฐานก็จะมีเรื่องของ part of speech ซึ่งใช้ไอคอร์สปูพื้นฐานเนี่ยใช้ในการเรียนการสอนของโรงเรียนทุกโรงเรียนเลยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ part of speech อ่ะคือสิ่งที่โรงเรียนจะต้องสอน ก็จะเป็นเรื่องของ part of speech คืออะไรคำนามสรรพนามกริยาคุณศัพท์วิเศษอะไรเงี้ยคำบุพบทอะไรอย่างงี้ก็คำสันธานการ tense ต่างๆ มันเรียนมันใช้ใช้หมด grammar นะคะอ่ะก็ประมาณนั้นอ่านไปเลยนะคะว่ามันก็จะเป็นนี้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของครูผู้สอนนะคะครูผู้สอนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็จะเป็นการปูพื้นฐานคอร์สภาษาอังกฤษ TOEIC นะคะชั่วโมงการเรียนก็คือ หกสิบเก้า บทนะคะสิบเจ็ด ชั่วโมงนั่นเองนะคะ แล้วก็ครูคนนี้นะคะครูคนนี้ชื่อว่าครูบี้นะคะครูบี้นะคะมีประสบการณ์มากกว่า ห้า ปีนะคะแล้วก็เริ่มต้นนะคะก็จะเป็นเรื่องของการสร้างภาษาอังกฤษนะคะรวม grammar ทั้งหมดการฟังการอ่านคำศัพท์การออกเสียงต่างๆ ครูบี้จะช่วยปูพื้นฐานให้เรานะคะอ่ะก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของคอร์สการออกเสียงให้เป๊ะให้ปังอลังสูงสูงอ่าการออกเสียงเนี่ยมันต้องปัง ครูคนนี้ปังมากเราออกเสียงมาคือปังสุดนะคะอ่าเริ่มจากการออกเสียง A ถึง Z นะคะครูคนนี้เป็นครูผู้หญิงนะคะชั่วโมงเรียนก็คือ ยี่สิบห้า บทเรียน สิบ ชั่วโมง สอนโดยครูเมย์ประสบการณ์มากกว่า ห้า ปีนะคะคอร์สนี้ประกอบไปด้วย ห้า สิ่งสำคัญนั่นก็คือการออกเสียง A ถึง Z ให้ถูกต้อง การผสมพยัญชนะผสมสระนะคะการควบกล้ำอักษรนะก็ฝึกสำเนียงนะคะให้เหมือนเจ้าของภาษา แล้วก็การใช้ sound stage นะคะการใช้ sound stage นะคะอันสุดท้ายของคอร์สนี้คือเยอะมาก นั่นก็คือเทคนิคพิชิตข้อสอบ TOEIC นะคะสำหรับคนที่จะไปสอบ TOEIC นะคะไปเรียนต่อต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคะข้อสอบ TOEIC ในใหม่ในปี สองพันยี่สิบ อะไรอย่างนี้นะก็จะมีทั้งหมดนะคะเจ็ดชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะคะยี่สิบสี่ บทเรียน ปัจจุบันนะข้อสอบ TOEIC แบ่งออกเป็น สอง ประเภทก็คือการฟังกับการพูดอาร์ตเขาจะช่วยเรา จะช่วยพิชิต จะช่วยติวให้มันแน่นๆอ่ะ เลิศ ต่อไปนะคะสามส่วนตัวนี้นะก็จะเป็นเรื่องของการตะลุยโจทย์นะคะคือเอาเอาเป็นว่านะคะ Engnow เนี่ยจบทุกอย่าง การสอบการปูพื้นฐานการออกเสียง grammar conver คำศัพท์ ครบแล้วพันสี่เก้าสิบนะคะติดนิดเดียวก็คือเรื่องของไฟล์เรียนนะคะอาจจะ up ราคาขึ้นเป็น สองพันห้าร้อย ได้หนังสือเรียน อันนี้ก็โอเคครับก็โอเคนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราอธิบายไป ต่อไปเรื่องของความรู้สึก นี่ก็คือ สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วความรู้สึกก็เพิ่งมานะคะ ความรู้สึกในการเรียนเนี่ยสำหรับครูสามคนเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ขออ่าอันนี้เราขอพูดโดยตรงเลยนะคะสำหรับอ่าอ่าคนที่อ่าผู้จัดการของ Engnow ที่ดูอยู่อันนี้ก็อ่านี้ริวขออนุญาตพูดโดยตรงเลยนะคะ ก็คืออ่าครูการปูพื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ย ริวเนี่ยเรียนแล้วรีวิวต่างๆริวก็อ่านเข้าไปดูแล้ว ถ้าไม่มีรีวิว ความรู้สึกของริวก็ตรงกับรีวิว มันคืออะไรคะพี่ มันก็คือเรื่องของการเรียนการสอนที่ไม่ค่อย คือมันดีนะ แต่ว่ามันไม่ได้ปังเวอร์วังอะ่ะ คือแบบว่าอ่าเริ่มจากติครูคนแรกเลยนะคะก็คือครูบี้นะคะครูบี้คนที่ปูพื้นฐานให้เรานะคะก็คือเนื้อหาเนี่ยมันก็โอเคแหละนะคะแต่ว่าคือเข้าใจไหมว่าริวอยากให้มันรวบรวมกันนะคะคลิปนะคลิป part of speech ก็คืออยู่ตรงนั้นเลย ไม่ใช่แบบว่าเออคือแบบคือคลิปมันเยอะมากอะคลิปมันเยอะมากแล้วคือคลิปมันสั้น แล้วคือตัดจบได้แบบงงๆ แล้วก็ตัวอย่างการเรียนการสอนเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น อันนี้ก็คือการเรียนที่ริวรู้สึกนะคะแล้วก็คนอื่นก็รู้สึกเหมือนกันนะคะรีวิวที่เขาคอมเมนต์มา แล้วก็ เนื่องจากว่ามันตัดบทค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็อาจจะเรียนไม่ต่อเนื่องแล้วมันก็อาจจะงงๆได้นะ แต่ว่าถ้างงๆก็สามารถสอบถามครูได้แหละนะคะ ก็ไม่ได้เป็นข้อเสียที่แย่นะคะโอเคอ่าต่อไปนะคะก็คือเรื่องของการออกเสียง ครูที่สอนการออกเสียงคือครูเมย์นะคะครูเมย์เนี่ยเก่ง ริวเรียนแล้วริวรู้สึกชอบเลย ได้คำศัพท์ ได้การออกเสียงที่มันโอเคมากนะริวเป็นคนที่ชอบออกเสียงภาษาอังกฤษอยู่แล้วครูเมย์ช่วยได้เยอะมาก แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คือการสอบ การสอบเนี่ยริวอาจจะติวได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะริวไม่ยังไม่ได้เน้นเรื่องของการสอบสักเท่าไหร่เพราะริวก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะสอบโทอีกอยู่แล้วไม่ได้ไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็จะติวไว้เผื่อด้วยนะคะ การสอบเนี่ยเป็นไงบ้างการติวการพิชิตข้อสอบโทอีกเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างดีเลยอ่ะอ่ะอีกนิดนึงนะสำหรับครูบี้นะคะครูบี้ก็คือยังไม่มีเทคนิคการจำนะคะคือเดี๋ยวขอยกตัวอย่างนะคอร์สเรียนครูดิวเนี่ยจะมีการจำนะเทคนิคการจำต่างๆ ถ้าทุกคนเคยรีวิวดูรีวิวรีวิวตัวคอร์สครูดิวไปแล้วนะก็จะมีพวกยายชุนปากหอมยายดอมปากเหม็นยายชิดหมากกระเด็นเพราะยายเพนกระเด็นไปเลยอะไรเงี้ย แต่สำหรับครูบี้ไม่ได้ช่วยมากสักเท่าไหร่ คือต้องนั่งจำเองไม่ได้มีเทคนิคการจำอะไรแบบดีๆนะคะอันนี้ก็คืออยากให้ไปแก้ไขนิดนึงนะคะ ถ้าริวผิดพลาดอะไร คอมเมนต์อะไรแรงไปก็ขออภัยด้วย นี่คือความรู้สึกของริวตรงๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วถ้าใครเคยเรียนยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ บ๊ายบาย